เชิญท่าน สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะ วันนี้ผมจะมาอภิปรายในหัวข้อกู้มั่วกลัวเสียโอกาส ซึ่งตามสไตล์ของพรรคอนาคตใหม่เดิมนะฮะก่อนที่เราจะมาเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนแนวทางการอภิปรายของสภาแห่งนี้จากต่างคนต่างพูดเนี่ยมาวางกรอบการพูดดังที่ทุกคนอาจจะเห็นในสไลด์ภาพนี้นะครับผม เราแบ่งกรอบการพูดออกเป็น3ก้อนใหญ่ๆก็คือ1ล้านล้าน5แสนล้านแล้วก็4แสนล้านเสร็จแล้วเราก็แบ่ง topic ต่างๆนะฮะจะมีผู้มาพูดในเรื่องของภาพรวมเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการเยียวยาแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ1หัวข้อก็จะมี1คนพูดนะฮะในส่วนของผมเนี่ยผมศึกษาในเรื่องของภาพรวมแล้วก็ที่มาของเงินนะฮะแล้วจากไปศึกษาไปพูดคุยไปถกเถียงกันในพรรคเนี่ยแล้วตกผลึกออกมาเนี่ยผมได้ข้อสรุปเป็นคำสั้นๆนะฮะว่ากู้มั่วกลัวเสียโอกาส เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอภิปรายให้เพื่อนสมาชิกฟังนะฮะว่าทำไมผมถึงบอกว่ากู้มั่วกลัวเสียโอกาส จากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปนะฮะพวกเราก็ยังลงพื้นที่กันอยู่แล้วก็รวมตัวกันมาในนามก้าวไกลเราได้ศึกษาสถานการณ์โควิด ได้พูดคุยกับประชาชนได้ช่วยเรียกร้องให้ประชาชน เรามานั่งดีเบตกันถกเถียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ สุดท้ายเราได้ข้อสรุปว่าใครชนะไม่รู้รู้แต่ประชาชนแพ้เพราะอะไรเหรอครับท่านประธาน ในการแก้ปัญหาโควิดเนี่ยจริงๆมันเป็นการ trade off ระหว่างสองสิ่งนะฮะก็คือเรื่องของสาธารณสุขกับเศรษฐกิจ แต่เหมือนสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยจะให้ความสำคัญแต่ในเรื่องของสาธารณสุขล้วนๆคือเราจะมองปัญหาอย่างนั้นไม่ได้นะฮะเราต้อง trade off ไม่ใช่จะเอาด้านใดด้านหนึ่งอย่างเดียวนะฮะ แล้วเราก็ได้ศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆได้วิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยเราพบว่าทั่วโลกนะฮะโอกาสจบได้เนี่ยมันมีแค่2ทางเท่านั้นนะฮะหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า herd immunity ก็คือทุกคนค่อยๆได้รับเชื้อนะฮะแล้วสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองถ้าจบที่2ที่เป็นไปได้ก็คือมีวัคซีนเกิดขึ้นมานะฮะประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำเนี่ยก็คือเชื่อในท่าจบที่2เรื่องของวัคซีนนะฮะ ซึ่งตรงนั้น given ว่าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไปทางนั้นนะฮะแต่สิ่งที่รัฐบาลคิดแตกต่างจากเราเชื่อแตกต่างจากเราเนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยเหมือนว่าวัคซีนมันจะมาในเร็ววันนี้ครับอีกเดือน2เดือนเนี่ยมันจะมาแล้ว ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะฮะมันต้องอีกเป็นปีนะครับผมอีกอย่างน้อย1ปีเนี่ยกว่าจะมีวัคซีนออกมากว่าจะ distribute ไปทั่วโลกนะฮะ นั้นหากรัฐบาลไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะฮะแล้วยังกุมบีบจนเศรษฐกิจมันเดินไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมยังอยู่ในพรก.อยู่เลยนะฮะณวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยพังแน่นะฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมจะพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องของภาพรวมแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงที่มาของเงินนะในส่วนของพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่าพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาท ทำไมผมถึงบอกว่ากู้มั่วกลัวเสียโอกาสนะฮะ ท่านประธานลองจินตนาการไปพร้อมกับผมนะฮะ หากท่านประธานมีบัตรเครดิตนะฮะ และท่านใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปเรื่อยฮะซื้อรถซื้อเรือสำราญซื้อปืนนะฮะจนเป็นหนี้ 500,000 นะฮะแต่เหลือ credit line อยู่ 100,000 เนี่ย แล้วโชคไม่ดีดันเกิดอุบัติเหตุนะฮะค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะไหนจะต้องกินต้องใช้อีก ท่านยังจะมาเปลี่ยนรถใหม่ไหมครับผม หรือจะเก็บเงินส่วนนั้นไว้จ่ายค่ารักษาพยาบาลซื้อข้าวกินและหากมีเหลือก็ลงทุนหารายได้เพิ่มนะฮะ นั้นตรงนี้สำคัญนะหากเราวางแผนไม่ดีเนี่ยไอ้ credit line ที่เหลือ 100,000 เนี่ยนะฮะมันก็จะหมดไปอย่างสูญเปล่านะฮะเสียโอกาสในการฟื้นตัวแล้วก็ยังต้องใช้หนี้อีกระยะยาวนะฮะเงินกู้ไม่ใช่รายได้นะครับท่านประธานไม่ใช่เงินบริจาคด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้คืนนะครับผม เพราะฉะนั้นกู้1ล้านล้านเนี่ยกู้ได้ครับ เราฝ่ายค้านเนี่ยเราไม่ได้ค้านทุกเรื่องนะฮะเราศึกษาข้อมูลแล้วเราพิจารณาโดยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ credit line นี่ยังเหลืออยู่นะฮะเราก็คำนวณนะฮะตัวเลขออกมาก็คล้ายๆกับที่กระทรวงการคลังมาชี้แจงเมื่อครู่นะฮะคือมันจะทำให้จากระดับหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยที่เราอยู่ที่ประมาณสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์มาตลอดเนี่ยปี63มันจะพุ่งขึ้นไปประมาณ 52% นะฮะแล้วก็ปี64เนี่ยจะไปอยู่ที่ 58% ขณะที่รายได้เนี่ยอาจจะต่ำกว่าเป้านั่นก็คือพูดง่ายๆจะติดเพดานนะครับผม นั้นก้าวไกลเนี่ยเราเข้าใจสถานการณ์เราให้กู้นะฮะแต่เราต้องเรียนว่า opportunity cost เนี่ยหรือว่าค่าเสียโอกาสเนี่ยมันสูงมากนะฮะและประชาชนเนี่ยจะต้องแบกในส่วนนี้เพราะว่ามันจะทำให้หนี้สาธารณะนะฮะเพิ่มเป็น8ล้านล้านบาทพูดง่ายๆคือประชาชนต้องแบกประมาณที่คนละ 120,000 บาทนะฮะหนี้สาธารณะทุกวันนี้ครับพอเรากู้1ล้านล้านเข้าไปแล้วเนี่ยงั้นตรงนี้เนี่ยมันจะไปชนเพดานเนี่ยเงินส่วนนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นบาซูก้าลูกสุดท้ายอะครับ แล้วประชาชนต้องช่วยกันใช้นะฮะประชาชนต้องช่วยกันคาดหวังนะฮะว่ามันจะแก้เศรษฐกิจได้นะครับ การกู้มากครั้งนี้นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะเรารู้ดีนะฮะว่ามันผ่านวิกฤตอะไรต่างๆมาหลายครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์มหาอุทกภัย แล้วเราก็โดนมหาประยุทธภัยมาต่อเนื่องเนี่ยนะจนปัจจุบันเนี่ย63เนี่ยเราเจอโควิดเข้าไปเนี่ยนะฮะ จะเทียบกันแฟร์ๆเนี่ยอย่าดูแค่เงินกู้นะฮะไปดูที่รายจ่ายของงบประมาณประจำปีนะฮะแท่งสองสีเนี่ยนะสีส้มเนี่ยก็คือเรื่องของเงินกู้ชดเชยการขาดดุลก็คือเงินกู้รายปีปกติส่วนแท่งสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะก็คือเงินกู้พิเศษเพิ่มเติมสำหรับสิ่งพิเศษอย่างเช่นต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยนะฮะงั้นดูในช่วงมหาประยุทธภัยนะ กู้มาทุกปีนะครับผมแต่ปีนี้มากหน่อยเพราะมีโควิดนะฮะ งั้นสังเกตได้ว่า ทุกนายกรัฐมนตรีจากปี 2540 มาถึงปัจจุบันนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากู้เยอะสุดนะฮะ กู้เงินไปแล้ว 3.6 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น 55,000 บาทต่อคนนะฮะเมื่อเทียบกับสไตล์ที่แล้วหนี้ทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ย 120,000 บาทต่อคนนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าหนี้ของคนไทยในวันนี้นะฮะ 46% สร้างหนี้โดยประยุทธ์ ที่ผมบอกว่ากู้มั่วนะครับมาดูนะฮะว่ากรอบตัวเลขมาจากไหนนะฮะ การที่จะเป็น1ล้านล้านบาทหรือว่าสาธารณสุข 45,000 ล้านบาทเยียวยา 550,000 ล้านบาทฟื้นฟูเศรษฐกิจ 400,000 ล้านบาทเนี่ยถามหน่อยครับ กรอบตัวเลขพวกนี้มาจากไหน มันไม่ได้มีรายละเอียดโครงการเลยนะฮะว่าจะเอาไปทำอะไรจะฟื้นฟูได้จริงไหมจะรั่วไหลไหมนะฮะเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะมีกระดาษอยู่7หน้าเนี่ยนะฮะไม่มีรายละเอียดมีตัวเลขสำคัญอยู่แค่3ตัวเลขนะฮะ มีอยู่2หน้าวัตถุประสงค์ที่พูดถึง รายละเอียดนิดหน่อยคร่าวๆตรงนี้ครับผม และที่จะกู้มาอย่างนี้นะฮะทางสภาพัฒน์เองก็ได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่18นะฮะว่า ต่อให้กู้มาแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูไปแล้วเนี่ย GDP ก็อยู่ที่ลบ 5.5% ในปี 63 และถ้าเราดูประวัติย้อนหลังที่ หน่วยงานราชการประมาณการมานะฮะต้นปีก็จะบอกสูงแล้วค่อยๆปรับลดมาเรื่อยๆนะฮะ ประกอบกับสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่ารัฐบาลเข้าใจปัญหาผิดแนวทางการแก้ไขปัญหาผิดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตัวเลขจริงเมื่อหมดปลายปีนี้เนี่ยอาจจะลบ7หรือลบ 10% เลยด้วยซ้ำนะฮะนั้นกาดไม่ตกเนี่ยแต่ต้องชกไปด้วยนะครับไม่ใช่ยืนนิ่งๆนะฮะ แนวทางแก้ไขปัญหาก็คือต้องเป็นลักษณะที่อย่างเมื่อกี้ท่านวิโรจน์ออกมาอภิปรายนะฮะมันต้องเป็นลักษณะบีบคลายบีบคลายนี่บีบจนหน้าเขียวจะตายนะไม่คลายสักทีนะฮะ พระราชกำหนดนี่ยังจะใช้อยู่ทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นพอมันบีบมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยควรจะคลายให้เศรษฐกิจมันเดินได้พอคนหายใจได้แน่นอนมันมีโอกาสเสี่ยงคนติดเชื้อเพิ่มเราก็ต้องมอนิเตอร์ตลอดพอเริ่มมีเชื้อขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปบีบใหม่นะฮะแล้วก็บีบคลายบีบคลายไปเรื่อยๆจะบีบจนตายนี่ไม่ได้นะฮะคนอดตายนี่มากกว่าคนติดเชื้อตายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งฐานความคิดเนี่ยนะว่ากรอบอะไรเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ จะมาทำแบบโยนตัวเลข 4.5 5.54 นี่ไม่ได้นะฮะเราต้องดูฐานความคิดว่าเราต้องดู3พรกเนี้ยควบคู่กับพรบโอนงบแล้วก็พรบงบ64ควบคู่ไปด้วยนะฮะต้องดู5ก้อนใหญ่ๆนี้ไปพร้อมๆกันนะฮะ แต่ที่เราดูมาแผนการใช้จ่ายรวมถึง track record การใช้เงินของรัฐบาลชุดนี้นะฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านวางแผนกันจะทำเนี่ย มันยังไม่ตอบโจทย์ เท่าที่ควรถ้าเป็นก้าวไกลมองนะฮะเรามองว่าเงินส่วนนี้ที่จะไปถึงบุคคลเมื่อเทียบกับนิติบุคคลเนี่ยมันต้องไปถึงบุคคลมากขึ้น แล้วเราเมื่อเทียบ SME กับทุนใหญ่เนี่ยเราเชื่อว่าเงินต้องไปทาง SME มากขึ้นมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ฝากให้ท่านไปคิดนะครับผม เราเนี่ยหวังดีกับประเทศนะฮะเราบอกให้เกลี่ยก่อนกู้แต่ท่านก็ไม่ทำนะฮะ ข้อเสนอเกลี่ยก่อนกู้ของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมานานนะฮะนอกจากรายจ่ายลงทุนเนี่ยยังมีรายจ่ายประจำที่ตัดเพิ่มได้อีกมากนะอย่างน้อยเนี่ยท่านสามารถตัดได้เลย100,000 ล้านบาทแน่นอนฮะถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเราตัดเพิ่มได้อีก100,000 ล้านบาทแน่นอนครับ แล้วเราเสนอ solution นี้ตั้งแต่ตอนที่เราทำงบประมาณปี63นะเราเรียกว่างบประมาณฐานศูนย์คือไม่ใช่ว่าท่านจะทำงบประมาณออกมาคล้ายๆปีที่แล้วเนี่ยคือท่านต้องเริ่มจากศูนย์นะฮะและอะไรจำเป็นค่อยๆหยิบเข้ามานะฮะสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยอย่าเรียกว่าตัดงบเลย นะฮะที่ตัดได้ 50,000 ล้าน 80,000 ล้านเนี่ยนะถ้าตัด ในส่วนของจะใช้คืนเงินกู้เนี่ยก็จะแค่ 50,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะรัฐบาลแค่เลื่อนงบครับไม่ได้ตัดนะฮะที่ตัดจริงๆเนี่ยเอาออกไปเลยเนี่ยมีน้อยมากส่วนใหญ่เป็นการเลื่อนงบก็คือแทนที่จะจ่ายค่าจองโครงการเนี่ยปกติโครงการเวลาทำหลายๆปีเนี่ยมันจะมีค่าจองโครงการคือจ่ายงบประมาณปีแรกอย่างน้อย 20% ก็ลดเหลือ 15% งั้นภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นแค่การลดเงินดาวนะฮะลดค่าจองโครงการแต่โครงการมันยังอยู่ท่านไม่ได้ตัดนะฮะ รัฐมนตรีทุกท่านผมฝากไปคิดเพื่อประชาชนนะฮะอย่าห่วงงบนะฮะท่องไว้ด้วยเงินที่เท่ากันเนี่ยเอาไปทำอะไรดีกว่านะฮะ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนรถใหม่ได้ไหมครับ โต๊ะเก้าอี้อาคารสำนักงานเนี่ยท่านเอาไว้ก่อนได้ไหมครับ อาวุธนี่พักไว้นานๆเลยนะฮะ ส่วนรถถังที่เอาไว้สำหรับวันเด็กนี่ยังไม่ต้องนะฮะจะมายึดอำนาจนี่อย่าให้มีเลยนะครับก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมใช่ไหมฮะ นอกจากนั้นนะฮะที่กู้มาเนี่ยนะก็กู้มาแบบดอกแพงนะฮะคือท่านต้องเข้าใจว่าเวลาดอกแพงเนี่ยยิ่งดอกเบี้ยสูงเนี่ยหนี้จะยิ่งบานคือการที่ท่านกู้เงิน 1% กับ 3% เนี่ยผลจะต่างกันมากเพราะเป็นการดอกเบี้ยทบต้นนะฮะมันก็จะไปเบียดบังงบประมาณในอนาคตนะครับผมแต่ที่ท่านทำนะฮะออกพันธบัตรเราไม่ทิ้งกันเนี่ยดอกเบี้ยสูงกว่าตลาด3เท่านะฮะสำหรับรุ่น5ปีแล้วก็ 2.5 เท่าสำหรับรุ่น10ปีนะฮะดูกราฟแท่งเนี้ยนะเทียบลายที่สีแดงๆนะฮะกับตัวเลขที่อยู่ข้างบนเนี่ย คือท่านให้ดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลมากนะฮะแน่นอนครับในมุมนี้ท่านก็จะบอกว่ามันก็ดีนะมันก็จะได้มีคนเอาเงินมาเงินสะสมไว้มาลงเราก็ต้องมาดูดิครับว่าใครได้ใครเสียการที่ท่านออกพันธบัตร ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยคนทั่วไปมีเงินซื้อไหมครับก็มีแต่ผู้มั่งมีที่มาซื้อฮะแต่สุดท้ายประชาชนทุกคนต้องมาช่วยกันแบกอะครับผมท่านจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเหรอฮะ แบบนี้ไม่ดีนะฮะ งั้นเรากลัวเสียโอกาสนะเพราะนี่คือมันจะเป็นหนี้เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป พรรคก้าวไกลไม่ได้ห้ามกู้เงินแต่ต้องเกลี่ยให้ดีก่อนแล้วใช้เงินอย่างคุ้มค่าและโปร่งใส งบประมาณต้องถูกใช้ในการชำระคืนเงินกู้บางส่วนทุกปีนะทำให้เหลือเงินในการพัฒนาประเทศน้อยลงนะอย่างที่ผมเรียนนะฮะเรียนย้ำนะฮะเงินกู้ไม่ใช่รายได้นะครับและแน่นอนไม่ใช่เงินบริจาคด้วยนะครับ ศาลไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ท่านประธานต้องเข้าใจนะครับ นี่ต้มยำกุ้งนะฮะวิกฤตปี 40 เนี่ยตอนนี้ก็ยังใช้คืนไม่หมดนะฮะแล้วเงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยต้องใช้หนี้กันไปอีกกี่ปีครับ กู้1ล้านล้านบาทเนี่ยคือการสร้างหนี้เพิ่มให้ประชาชนคนละ 15,000 บาทนั้นประชาชนลูกเด็กเล็กแดงต้องจับตานะฮะสิ่งที่ รัฐบาลจะสร้างหนี้ไว้เนี่ยจะใช้เงินให้เกิดประโยชน์หรือค่อนข้างจะสูญเปล่าเราก็ต้องตามดูกันนะฮะ เพราะเรากลัวเสียโอกาสครับ ประวัติมีแล้วนะฮะหายนะจากการที่เราไร้ความสามารถในการใช้หนี้คือหาเงินไม่เก่งนะฮะแต่ใช้เก่งใช้ไม่พอก็ไปกู้มาเนี่ยนะฮะ FIDF เนี่ยฮะยังเหลือเงินต้นอยู่อีก800,000 ล้าน นะฮะจะต้องใช้อีกกี่ปีถึงหมดนะฮะไปดูสถิติกันนะครับผมกู้มา ตั้งแต่ปี 41 เนี่ยนะฮะทยอยใช้หนี้มา 22 ปีเนี่ยน้อยมากนะครับผมแล้วตั้งแต่ปี 55 เนี่ยพอไม่มีเงินก็ไปเอาจากดอกเบี้ยเงินฝากของประชาชนมาช่วยจ่ายนะฮะงั้นตอนนี้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยปีละ 40,000 ล้านบาทเนี่ยต้องใช้ไปอีก 20 ปีคือพูดง่ายๆก้อนนี้ครับ ยังต้องใช้หนี้เกือบครึ่งทศวรรษนะฮะ นี่คือก้อนเดิมนะฮะที่ยังค้างอยู่นะฮะแล้วก้อนใหม่จะมาอีก1ล้านล้านบาทเนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนครับและถ้าท่านใช้สเปะสปะใช้ไม่เป็นนี่มันเดือดร้อนกันทั้งประเทศนะฮะ อันนี้สำคัญเลยนะครับที่อีกอย่างหนึ่งที่ผมกลัว เสียโอกาสมากๆเลยเนี่ยคือเราต้องดู track record หรือว่าประวัติความน่าเชื่อถือของคนที่มาใช้ครับ นายกรัฐมนตรีที่คนส่วนมากไม่ได้เลือกมาเนี่ยนะฮะ เติบโตมาจากโรงเรียนนายร้อยโตมาสายทหารโตมาในระบบ Sir Yes Sir มาตลอดเนี่ยนะ แล้วตอนนี้จะมาควบตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจผลงาน6ปีเป็นที่ประจักษ์ว่ามันพัง หาเงินไม่เป็นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายสร้างหนี้เยอะนะฮะนั้นผมไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะมาใช้เงินก้อนนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมกลัวมากเลยนะกลัวจะเสียโอกาสเพราะนี่อย่างที่บอกมันเป็นเหมือนบาซูก้าลูกสุดท้ายอะฮะคือคนที่จะยิงเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจอะฮะแล้วประวัติการยิงก็แป๊กมาตลอดอะฮะ เดี๋ยวก้าวไกลจะมาบอกให้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้แล้วเดี๋ยวมีเพื่อนๆสสของผมที่แบ่งส่วนการอภิปรายเนี่ยจะมาบอกให้ว่ายิงอย่างไรให้ตรงเป้า เป้าหมายที่เราจะควรจะใช้ในการจัดการโควิดเนี่ยนะฮะเราเรียกว่า 4H 3E H ก็คือ Health E ก็คือ Economic 4 ข้อด้าน Health ก็คือข้อที่1นะฮะ flattening the curve คือเราต้องควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อ แน่นอนครับเราไม่อยากให้คนมาติดเชื้อเยอะนะฮะแต่ก็อย่างที่เรียนเราก็ต้อง ไม่ได้กดอย่างเดียวไม่ใช่ใช้พรกห้ามออกจากบ้านห้ามมาทำงานอาชีพหลายๆอย่างไม่ได้ประกอบการเนี่ยนะครับผมมันมองอย่างนั้นไม่ได้นะมันก็ต้องคลาย อย่างที่ผมเรียนมันต้องบีบคลายบีบคลายแต่ตอนนี้เราบีบนานจนจะตายกันหมดแล้วครับต้องคลายแล้วก็มอนิเตอร์ต่อนะในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปเพิ่ม capacity ของระบบสาธารณสุขให้รองรับได้มากขึ้นนะฮะ ข้อที่2เราต้องตั้งเป้าให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นศูนย์แน่นอนครับในของจริงมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันต้องเป้าไปทางนั้นนั่นแปลว่าอะไรเราต้องเพิ่มคุณภาพของระบบที่มารองรับนะฮะระบบสาธารณสุขต่างๆรวมถึงข้อ3ก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ต้องได้รับความคุ้มครองนะอันนี้เราขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับบุคลากรทางแพทย์ทุกท่านนะฮะพยาบาลรวมถึงที่สำคัญที่สุดคืออสม.ที่กระจายอยู่ที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยที่ทำให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะ ก้อนที่4นี่รัฐบาลไม่ได้คิดไม่ได้โผล่มานะฮะแต่เราเสนอให้ท่านไปคิดนะฮะวัคซีนฟรีสำหรับทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะใช้เงินเนี้ยจ่ายนะครับผมวัคซีนฟรีสำหรับทุกคนถ้าเราผลิตได้เองยิ่งดีนะฮะซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วผลิตเมื่อมันมีนะฮะแต่อีกนานกว่าจะมี ในส่วนของ economic ด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับข้อที่1ก็คือมันต้องไม่มีคนอดตายนะฮะ ข้อที่2ก็คือไม่มีคนตกงานข้อที่3ก็คือ SME ไม่ล้มอย่างที่เรียนนะฮะมันเป็นเป้าหมายก็แปลว่าเราจะพยายามให้มันเป็นอย่างนั้นน้อยที่สุดแต่เนี่ยครับมันต้อง balance กันนะฮะท่านจะเอาแต่สาธารณสุขอย่างดีแล้วบอกเราชนะแล้วมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้หายไปไหนฮะแล้วท่านปิดอย่างนี้อีกเดือน2เดือน3เดือนนี่ตายกันหมดนะครับผมมันต้องบีบคลายตอนนี้มันต้องคลายได้แล้วนะฮะไม่รู้จะมีพรกไว้ทำไมครับทุกวันนี้ครับ เพราะเรามีพรบควบคุมโรคด้วยนะครับไม่รู้จะ ทำไมจะต้องใช้พรกฉุกเฉิน ฉะนั้นโดยสรุปนะฮะ ผมกลัวว่านี่จะเป็นการกู้มั่วครับ คือกรอบตัวเลขมาจากไหนไส้ในเป็นยังไงจะแก้ปัญหาได้ไหม GDP จะกลับมาจริงหรือเปล่า ไม่มีฮะแบงค์มีเนี่ยครับ7หน้าบางๆเนี่ยฮะรายละเอียดไม่มีมีตัวเลขอยู่3ตัวเนี่ย 4.5 555,000 แล้วก็600,000 ล้าน ผมนี่กลัวฮะกลัวจะเสียโอกาสนะครับ เนี่ยเรากู้1ล้านล้านบาทจะทำให้เราไปชนเพดานหนี้ครับผม นอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมเรียนนะท่านผู้นำเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือฮะ คือประวัติการยิงบาซูก้าของท่านเนี่ยมันแป๊กมาตลอดนะครับแล้วเราเหลือลูกสุดท้ายลูกเดียวเนี่ยเราจะให้ท่านยิงต่อไปเหรอครับผม แต่ผมก็เข้าใจนะผมก็พยายามไล่แล้วไล่อีกท่านก็ไม่ไปเนี่ยนะ นั้นทางออกบนพื้นฐานของข้อจำกัดเนี่ยคืออะไร เราเรียนอย่างนี้ฮะ เราเข้าใจแล้วอยากให้รัฐบาลไปช่วยกันคิดนะ ฝ่ายค้านหารือกันแล้วเรายอมผ่านให้ก็ได้นะครับ เรายอมผ่านให้ท่านกู้ด้วยนะฮะแต่ท่านต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับผมท่านอย่ากลัวการตรวจสอบนะฮะพรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติด่วนนะฮะให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการในการแก้ไขปัญหาโควิด เพราะว่าการที่ท่านใช้งบผ่านพรกฉุกเฉินเนี่ยนะฮะมันออกนอกระบบปกติกลไกตรวจสอบมันพังหมดนะฮะที่ท่านบอกมารายงานสภาเนี่ยมารายงานสภาเพื่อทราบเฉยๆนะฮะเราอยากให้มีกรรมาธิการวิสามัญนี้ขึ้นมาซึ่งก่อนครม.จะอนุมัติอะไรเนี่ยเอาข้อมูลเดียวกันมารายงานให้กรรมาธิการทราบด้วยอย่างน้อยมีคนกลั่นกรองไม่ใช่มุบมิบทำกันโดยอาศัยแค่บอกว่า มีอำนาจที่จะทำนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยท่านต้องเปิดข้อมูลให้เป็นไปอย่าง โปร่งใสนะฮะเราต้องการให้เป็นรัฐโปร่งใส ท่านให้ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่แค่ PDF ที่มันไปวิเคราะห์ต่อไม่ได้ฮะท่านต้องให้ข้อมูลเป็น machine readable อะครับอย่างเช่นว่าเป็น text file หรือว่าให้ copy ฐานข้อมูลมาเลยก็ได้ฮะหรืออย่างน้อยเนี่ยให้มาเป็น Excel อะครับ พี่น้องประชาชนทราบไหมฮะแค่จะขอ Excel มาวิเคราะห์งบประมาณให้ท่านเนี่ยสำนักงบประมาณไม่ให้นะครับสสผู้แทนราษฎรที่จะมาดูแลเงินภาษีของประชาชนเนี่ยแต่รัฐบาลกลับไม่ให้ข้อมูลอย่างเงี้ยครับผมมันถูกต้องหรือไม่นะฮะ นั้นโดยสรุปนะฮะผมทิ้งท้ายไว้ทุกท่านคิดกันนะฮะ กู้มั่วกลัวเสียโอกาส เราอยากเห็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและโปร่งใส ขอบคุณครับ